Wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจออกจากความเป็นหมูครับวันนี้พบกับพี่หนูนะครับสำหรับวันนี้พี่หนูนำเสนอในส่วนของการออกกำลังกายในรูปแบบของ weight สลับ cardio ครับเดี๋ยวเรามาดูว่า weight สลับ cardio ทำอย่างไรนะครับวันนี้พี่หนูเล่นทั้งหมดสี่ท่านะครับท่าละสามสิบวินาทีครับไม่มีพักระหว่างท่าสำหรับใครที่อยากเพิ่มในส่วนของจำนวนเซตนะครับเล่นเป็นในส่วนของสามเซตห้าเซตแล้วก็เจ็ดเซตนะครับก็คือให้ใช้ในส่วนของการพักระหว่างเซตอยู่ที่สามสิบวินาทีไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับแต่ว่าวันนี้พี่หนูทำให้ดูในส่วนของหนึ่งเซตนะเดี๋ยวมาดูว่าสี่ท่ามีท่าอะไรกันบ้างครับสำหรับท่าแรกครับเป็นในส่วนของการทำ switch kick นะครับลักษณะคล้ายๆการเตะนะครับแต่ว่าใช้ในส่วนของการดันสะโพกไปด้านหน้านะครับก็คือเริ่มจากการเหยียดเท้าแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ใช้ในส่วนของการเตะขาไปด้านหน้าแขนนะครับสลับกันสมมติเราเตะข้างขวาแขนด้านซ้ายนะเตะแล้วแบบนี้ครับเป็นการสวิตช์นะครับก็คือให้ใช้ในส่วนของการออกแรงพับตัวคนละครึ่งก็คือแขนครึ่งนึงขาครึ่งนึงอย่างนี้นะคนละข้างนะครับได้ในส่วนของช่วงบริเวณหน้าท้องนะครับอ่าพอเราทำเร็วขึ้นมันจะเป็นในส่วนของการ cardio ก็คือมีการเตะตลอดนะครับไม่มีการหยุดในส่วนของสามสิบวินาทีที่เราทำนะครับโอเคพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วต่อไปท่าที่สองครับวันนี้สลับไปเป็น weight นะครับอ่าสำหรับใครที่เล่นนะอย่าลืมเอาเบาะรองด้วยนะครับเป็นในส่วนของการทำ push up แต่ว่าพี่หนูทำเป็นในส่วนของการทำกว้างนะครับพักแป๊บนึงกลับมาเซตท่าธรรมดาแล้วก็กว้างอ่ะจะดูการเซตท่าในส่วนของการทำ push up ครับวิธีการวางเข่าธรรมดาอ่ะเห็นไหมมีเบาะมันจะเห็นว่ามุมที่กว้างและมุมที่แคบทำอย่างไรนะครับอันนี้คือในส่วนของท่าที่ถูกต้องสำหรับการทำ push up เริ่มต้นก็คือแบบนี้กดสะโพกลงนะครับอ่ะอันนี้คือท่าเตรียมถ้าเราจะเริ่มเล่นก็คือให้ใช้ในส่วนของการกางแขนออกไปนอกเบาะนะครับแล้วก็วิดพื้นลงหนึ่งทีนะครับกลับมา แบบนี้นะครับทำสลับกันจังหวะที่เราลงดันให้สุดก่อนกลับมาค้างไว้เล็กน้อยแล้วก็ค่อยทำออกไปใหม่สังเกตจังหวะในส่วนของการลงนะครับให้ใช้ในส่วนของการกางศอกออกด้านข้างกดหน้าอกทิ้งตัวลงแบบนี้นะดันขึ้นพยายามให้ในส่วนของช่วงบริเวณ ไหล่ ลำตัวแล้วก็ในส่วนของสะโพกทิ้งลงในแนวเดียวกันนะครับลงสมมติว่าใครที่ถามว่าพี่หนู เพิ่งเล่นนะคะลงได้แค่นิดเดียวเป็นยังไงทำได้ไหมอ่าได้นะครับก็คือลงไว้เราสามารถค้างไว้ได้แค่นี้เหมือนเราให้ใช้ข้อศอกแบบค้างไว้เหมือนเกร็งหน้าท้องเกร็งหน้าอกดันแขนขึ้น กลับมาแบบนี้ทำครั้งต่อต่อไปเราจะลงได้ เยอะขึ้นโอเค ผ่านไปแล้วในส่วนของท่าที่สองครับต่อไปเป็นในส่วนของท่าที่สาม กลับมาเป็นในส่วนของการทำ cardio นะครับแต่ว่าใช้ในส่วนของการทำ squat เข้ามาเป็นในส่วนของการทำ squat บวก side kick ไปด้านข้างวิธีการคือยืนเหมือน squat เลยนะแต่ว่า เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยเพื่อจังหวะที่เราย่อและเราลากขาไปด้านข้างเนี่ยจะได้ไม่ไม่เจ็บในส่วนของบริเวณข้อเท้านะคะก็คือเท้าเอวไว้ทิ้งสะโพกดันก้นไปด้านหลัง ยืดกลับขึ้นมาเกร็งหน้าท้องให้ ยืนให้ตรงก่อนดันสะโพกขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อย ลากขาไปด้านข้าง จังหวะที่เราลากขาเนี่ยนะครับ เกร็งหน้าท้อง พยายามไม่เอนตัวเยอะนะ เอนตัวได้เล็กน้อย แต่ว่ามุมขาที่เรายกเนี่ยสูงแค่ระดับสะโพกเราพอ ทำทั้งสองข้างนะครับ แบบนี้ อ่า เป็นในส่วนของการเล่นเป็น cardio ครับ สลับกัน อ่า โอเค ได้แล้วนะ สามท่า ต่อไปในส่วนของท่าที่สี่ ท่าสุดท้ายครับ เป็นการทำ step lunge บวก knee นะครับ วิธีการคือ ยืนเท้าเท่ากัน step lunge คล้ายๆกันกับการทำ leg lunge แต่ว่าเราไม่ต้องย่อ คือ step คือการถอยไปให้สุดก่อนอย่างนี้ ขาด้านหน้างอนะครับ ขาด้านหลังเหยียดตรง ยกส้นเท้าไว้ตลอดการทำนะครับ แล้วก็ ถอยให้สุด tap หนึ่งจังหวะสำหรับสมาชิกที่เริ่มเล่นใหม่นะครับ ค่อยยกเข่าขึ้น สำหรับใครที่อยากเพิ่มความยากก็คือ ให้ถอยไปให้สุดเลย แล้วก็จังหวะดึงกลับมาคือยกเข่าเลย อ่ะ ดูอีกครั้งนะ step นะครับ แล้วก็นี่กลับ ง่ายๆเลยคือ step tap นี่ โอเค ทำสลับกันทั้งสองข้าง นะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ ในส่วนของทั้งหมดสี่ท่านะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาเริ่มกันเลย แต่ว่าก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่ เริ่มเล่นแล้ว อย่าลืมทุกครั้งเลยในส่วนของการ warm up นะครับ เราอย่าลืม warm นะ พร้อมไหมครับ เดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของท่าที่หนึ่งและ run ยาวเลยนะ โอเค เซตท่า พร้อมแล้ว เริ่มครับ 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 ว้าว สุดยอดไปเลยครับ จบไปแล้วนะครับในส่วนของหนึ่งเซตนะครับ โอเค ลองค่อยๆปรับท่าและทำตามนะครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มความยากนะครับ ก็คือลองเพิ่มเป็นในส่วนของสามเซตนะครับ หรือว่าใครที่สามเซตแล้วยังรู้สึกว่ายังไหวสำหรับในส่วนของอยากเพิ่มความหนักของการ cardio นะครับ เพิ่มเป็นห้าเซตดู แล้วก็อย่าลืมนะครับในส่วนของการพักระหว่างเซตนะครับ ระหว่างนี้คือถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าหายใจไม่ทันนะครับ จิบน้ำได้แล้วก็พยายามอย่านั่งนะครับ แล้วก็เดิน สบายๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราเล่นเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมในส่วนของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยนะครับ โอเค ฝากติดตามนะครับว่าคลิปหน้าเป็นแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ยังไงพี่หนูลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ